สนใจดูดวงครับ ช่วยดู ให้ผมที ทำไม เอาเดี๋ยว พี่แกทำอะไรอ่ะ
จะขายเศษเหล็ก
แล้วไปไหนต่อ
ไม่รู้ไม่มีอะไรทำ
เส้นทางเดียวกันเลย
เปื่อยเปื่อย
แม่เส้นทางเดียวกันเลยนะ
อืม ขายไม่ออกด้วยช่วงเนี้ย
ทำไมอะพี่
ไม่รู้อ่ะ ก็ขายไม่แพงนะ
เฮ้ยพี่แกมา
เป็นไหนอะ
มาเลยริปเปอร์
ทำอะไร
ดูดวง ต้องไปกับคนจนพี่มา
ไปทำอะไร
ดูดวง
ดูดวงไปทำอะไร เองเรื่องเองเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอน้อง
ให้มัน อันนี้ไงดูเพื่อแบบว่า อันนี้ไงแบบทำไมช่วงนี้มันแบบนี้จังอะไรเงี้ย
อืม
เอาจริงผมไม่รู้นะแต่ผมมองว่าเรื่องดูดวงมัน ก็แล้วแต่คนเชื่อใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่ผมเชื่อด้วยความที่แบบว่าชีวิตเรามักกำหนดได้ด้วยตัวเอง
ใช่ใช่
แต่อันนี้อยากไปลองดู ลูกหมูสวัสดีครับ เชื่อผมแต่งตัวแบบเป็นไงวะพี่พอได้ไหม
ได้เขาดูให้อยู่แล้ว ขวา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 
ขวาขวา ครับดูเพื่อความสบายใจ นี่นะครับ แม่หมอปะครับ
ครับ
มาเลยเริ่มมาเลยครับ มันต้องทำยังไงบ้างครับแม่หมอ
อันนี้ใครดูครับ
ผมครับ
ดูเหรออยากดูแบบไหนเอ่ย
มันมีแบบไหนบ้างอะครับ
มีแบบว่าละเอียดละเอียดเลยกับแบบเจาะจงเฉพาะเรื่อง
ละเอียดเลยกระเจาะจงเฉพาะเรื่อง
ใช่อย่าง
อย่างเช่น
จะดูแค่เจาะจงใช่ไหมเฉพาะเรื่องก็อย่างเช่นดูแค่เรื่องความรักดูแค่เรื่องการงานหรือดูเรื่องการเรียนแค่นี้แต่ว่าถ้
เอาการงานแล้วครับถ้างั้นเอ๊ะหรือแล้วถ้าละเอียดคือหมดเลยเหรอ
าดูละเอียดก็คือจะเจาะไปถึงลักษณะนิสัยใจคอแล้วก็รอบๆแบบรอบข้างจะเจออะไรบ้างในชีวิตแล้วก็จะดูด้วยว่าเคราะห์มีเคราะห์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
เอา เอาการงานก่อนได้ไหมครับการงานก่อน
เอาการงาน
ครับ เอ๊ะหรือว่าดูละเอียดดีพี่แก๊ปพี่ว่าไงดี
ละเอียดไปเลย
เอางั้นเอาละเอียดเลยครับละเอียดเลยละเอียดเลย
ได้ครับรบกวนส่งวันที่เดือนพศแล้วก็วันที่เกิดวันที่เกิดก็จันทร์ถึงอาทิตย์
วันที่เดือนพศ
ส่งมาในเบอร์ วันแล้วก็วันที่เกิด
วันที่ 15 ตุลาคม
วันที่เกิดก็จันทร์ถึงอาทิตย์วันไหนก็พิมพ์มาเลย
2545วันอังคาร เรียบร้อยครับ
นี่ครับรอสักครู่นะครับ
นะครับ
เดี๋ยวดูให้
เอ๊ะผมเกิดวันอังคารหรือเปล่าวะแป๊บนึง เอ้ยผมลืมวันเกิดว่ะ วันที่15ตุลาคม2545วันตรงกับวันอะไร วันที่15ตุลาคม แป๊บนึงนะ สงสัยต้องย้อนว่ะ2002 2002อ่ะฮะ ปั๊บเสร็จปั๊บ ไอ้2002แล้วก็เดือนตุลา October 15ไม่ใช่อันนี้มัน2003แม่เกือบละ2002 October เอ้ยวันอังคารวันอังคารถูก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  ถูกถูก พี่เชื่อผมปะว่า18ปีอะ18ปีที่เกิดมาผมคิดว่าผมเกิดคนผมเป็นคนเกิดวันเสาร์มาโดยตลอดนะเว้ยผมพูดจริง
โอเคครับพร้อมฟังหรือยัง
ครับว่ามาเลยครับแม่หมอ
โอเคครับเกิดวันที่15ตุลาเนาะ
ครับผม
คือ เราเป็นคนที่ว่ามีความมุ่งมั่นในสิ่งที่ต้องการเนาะก็คือมีความทะเยอทะยานในตัวเองสูงก็คือเรียกว่ามีแบบว่าความร้อนแรงในตัวก็คืออย่างที่บอกไปว่าคือเราต้องการอะไรเราก็เลยมีความทะเยอทะยานที่จะต้องการมันจริงๆแล้วก็ทำให้มันประสบความสำเร็จ ในเมื่อวัยเด็กอันนี้ถามได้ไหมว่าแบบว่าเคยแบบว่าอยู่กับคนอื่นไหมปู่ย่าตายายที่ไม่ใช่พ่อแม่เราอะ
ไม่มีนะครับไม่มีเลย
อยู่กันทั้งสองฝั่งใช่ไหม
อยู่กับพ่อแม่อย่างเดียวเลยครับ
อ่าโอเคครับ อ่า จะบอกว่าในช่วงวัยเด็กอ่ะมันเหมือนกับว่ามีความทุกข์เยอะเนาะหรือแบบไม่ค่อยมีความสบายแบบความสุขสบายเข้ามาในครอบครัวเลยแต่ว่าเมื่อเราเติบโตขึ้นอ่ะฐานะเราจะดีขึ้นแล้วก็มีช่วงทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาถ้าครอบครัวมีธุรกิจหรือว่าเขาจะฝากให้เราดูแลธุรกิจก็ต้องรู้จักรักษาเก็บไว้ให้ดีนะก็คือเราอาจจะต้องดูแลธุรกิจตรงเนี้ยให้ดี เพราะว่าธุรกิจตรงเนี้ยจะทำให้เราอ่ะมีรายได้เข้ามาแบบรุ่งเรืองเพราะว่ากิจการมันดีหรืออะไรดีอย่างนี้แล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะหมดทรัพย์สินเงินทองเหมือนกันเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนใจกว้างประเภทใจนักเลงใจถึงก็คือชอบช่วยเหลือคนอื่นที่เขาที
อันนี้จริง ไอเรื่องใจกว้างเนี่ยจริง
่เขาด้อยกว่าเราอะไรประมาณเนี้ยก็คือแบบเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือแบบคนรอบข้างเราโดยเฉพาะเพื่อนอ่ะก็คือแบบเวลาเพื่อนเข้ามามีเรื่องทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็พร้อมช่วยเหลือเขาอยู่แล้ว
อันนี้จริง
แต่ก็ต้องระวังด้วยกลัวแบบว่าทรัพย์สินเราจะหมดเนาะอย่าไปช่วยเยอะขนาดจนเกินตัวเราเกินความสามารถเพราะเราอ่ะเป็นคนที่ว่ารักเพื่อนมากแล้วก็ซื่อสัตย์คือจริงใจกับเขาอ่ะก็คือเราให้กับเขา100%เลย
อันนี้จริงเลย อันนี้ตรงนะ ขอฟังกัน
แล้วก็แต่ว่าเราให้เขาไป100%ตรงนั้นน่ะจะบอกว่าเขาก็อาจจะไม่ได้ให้เรากลับมา100%นะเพราะว่าเขาว่าไม่ได้ให้ความจริงใจเรากลับมาถึงแม้เราจะช่วยเขาจริงๆอ่ะ เพราะว่าเวลาเราทำดีกับใครก็ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมีใครซาบซึ้งในแบบเห็นคุณค่าที่เราช่วยเขาจริงๆ
อันนี้จริง
ก็เลยเป็นดวงที่แบบว่าทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้น
อันนี้จริง
เราเป็นคนที่ว่าถ้าอยู่กับคนรู้จักหรือว่าเออสนิทเนาะเราจะเป็นคนพูดจาไม่ค่อยหวานนะก็คือเป็นคนอาจจะพูดจาไม่ค่อยนุ่มนวลด้วย
ต่อครับ อันนี้จริง
แล้วก็แต่ว่ารู้จักในการพูดก็คือเวลาพูดให้ใครฟังคนที่ไม่รู้จักเนี่ยเราจะพูดจาเป็นหลักการก็คือน่าเชื่อถือน่าไว้วางใจดูเป็นผู้ใหญ่
อันนี้จริง
แบบคนอื่นมองก็แบบเออดูแบบคำพูดดูน่าเชื่อถือดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็คนอื่นเลยแบบเอ็นดูให้ความสนับสนุนอย่างดีก็คือมีคนคอย support อยู่ข้างหลังเสมอ นิสัยใจคอเราเป็นคนที่ว่ามีลักษณะสุภาพอ่อนโยนไม่ได้มีลักษณะก้าวร้าวหรือเกเรเลยก็คือเป็นคนที่ว่านิสัยโอเคเลยแบบว่าไม่เกเรไม่ก้าวร้าวไม่นอกลู่นอกทางอะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆแล้วเราเป็นคนใจอ่อนเนาะเราเลยแบบว่าอาจจะชอบใครง่ายๆหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเรามีความรักจริงๆแล้วความรักที่เรามีให้เขาก็คือเป็นความรักที่ทุ่มเทแบบว่าสุดตัวเลยก็คือสุดจิตสุดใจก็คือรักเขา 100% อะไรประมาณเนี้ยไม่มีนอกใจแน่นอน
ฟังไว้ แฟนกูดูอยู่ฟังไว้ แฟนกูดูอยู่ฟังไว้หน่อย
แต่ว่าเราเป็นคนที่ว่าโกรธง่ายหายไว
แฟนกูดูอยู่ฟังไว้หน่อย
แล้วก็เป็นคนที่คิดอยากจะทำอะไรก็ทำเลยก็คือเป็นคนตัดสินใจเร็วทำเร็วคิดเร็วทำเร็วอะไรประมาณเนี้ย
จริงครับ
แต่ว่าบางทีที่คิดตรงนั้นก็อาจจะขาดความละเอียดอ่อนในชีวิตก็คือแบบว่าคิดไปแล้วแต่ว่ามันมีข้อบกพร่องนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเลยขาดความแบบความรอบคอบเนาะ
ดูหน่อยเถอะ
ชะตาชีวิตจะรุ่งเรืองในแบบว่าในเรื่องการงานเนาะก็คือการงานที่เราทำอยู่ตอนเนี้ยอาจจะทำให้เราอะมีชีวิตที่โอเคขึ้นเพราะว่าฐานะการเงินก็ดีโอเคเลย
อืมอันนี้จริงนะ เออเอออันนี้ก็จริง
ทำควบคู่ไปกับถ้ามีธุรกิจส่วนตัวด้วยก็จะโอเคเข้าไปใหญ่
เอ้ย
แล้วก็เราเป็นคนพูดจาคล่องแคล่วฉะฉานน่าเชื่อถือเนาะแบบว่าถ้าบริหารอะไรอย่างเงี้ยมันจะโอเคมากๆเพราะเราแบบดูเหมือนแบบว่าเป็นคนมีหลักการในชีวิตแล้วก็รู้จักวางแผนเป็นคนที่ว่าจิตใจชอบพบปะผู้คนก็คือแบบชอบแบบว่าทำความรู้จักกับคนอื่นเป็นคน
เฮ้ย
make friend make friendly อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เออแล้วก็
ไอ้เหี้ยขนลุก
ให้ระวังนะอันนี้เรื่องที่ควรระวังนะคือเรื่องความใจร้อนชั่ววูบก็คืออาจจะทำแบบว่าความใจร้อนชั่ววูบอะอาจจะทำความนำความขัดแย้งเข้ามาในชีวิตได้ เออแล้วก็ระวังเรื่องความหูเบาด้วยอย่าไปเชื่อใครง่ายเนาะไม่งั้นนะทรัพย์สินเราอาจจะหายไปจากตรงนี้ได้ส่วนข้อเสียของเราเนาะเราอาจจะเป็นคนที่ว่า ใจร้อนแล้วก็ไม่ค่อยอาจจะแบบดื้อนิดนึงอาจจะไม่ค่อยฟังใครเนาะประมาณนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
20ครับปีนี้21
โอเคเนาะในช่วง24ถึง28ชีวิตค่อนข้างสะดุดเนาะอาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิตก็ไอไม่สามารถบอกได้เหมือนกันแต่ชีวิตค่อนข้างสะดุดแต่ไม่ถึงกับดิ่งสุดเนาะส่วน29ขึ้นไปหลังจาก28ก็คือ29ก็ชีวิตค่อนข้างสดใสราบรื่นแล้วก็มีทั้งโชคแล้วก็มีทั้ง เคราะห์ร้ายหนึ่งอย่างในชีวิตแต่ ไม่น่าจะร้ายแรงสักเท่าไหร่
ไม่น่าจะร้ายแรงสักเท่าไหร่
มันเป็นเรื่องคดีความครับ แต่
ช่วงไหนนะครับ
หลังจาก29ขึ้นไปอ่ะน่าจะช่วงประมาณ38ถึง40นะอีกตั้งนานเนี่ยไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ จริงครับจริง ถ้าเรื่องการงานดีขนาดนี้กว่าจะถึงขนาดนั้นน่าจะรวยแล้วล่ะครับ
ครับ
นี่อุ๊ยอุ๊ยอันนี้แม่นนะผมพูดจริงว่าแม่นนะ
ครับผม
แม่หมอมี แม่หมอแม่นมากเลยนะครับเนี่ย อันนี้ขอหน้าที่การงานอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับแบบดูให้อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับแต่ว่าถ้าดูหน้าที่การงานขออนุญาตเป็นไพ่ยิปซีนะคะ
ได้ครับได้ครับ ชิบหายแล้วมีคดีความ
พี่แมรี่บอกไพ่ยิปซีให้หน่อย
ชิบหายแล้ว
ครับมีไพ่ทั้งหมด22ใบครับให้เลือกไพ่ที่ชอบมาหนึ่งใบแล้วก็บอกสถานะมาด้วยว่าตอนนี้สถานะอะไร โสดมีแฟนมีคนคุย
มีแฟนครับ
โอเค เลือกไพ่ที่ชอบมาหนึ่งใบครับ1 ถึง 22
อ๋อเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่
15ครับ วันเกิดครับดูวันเกิด
โอเคครับเรื่องหน้าที่การงานเนาะที่เราดูไพ่ยิปซีที่เราเลือกคือไพ่ใบที่15เราได้เป็นเทพีแห่งน้ำหรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือ The Star จะบอกว่าไพ่ใบเนี้ยพูดถึงความหวังความสุขความสงบราบรื่นความสมหวังแล้วก็ความจริงที่สงสัยอยู่ก็ได้ถูกเปิดเผยเนาะปัญหาที่เกิดขึ้นก็ได้รับการแก้ไขแล้วก็การได้รับข่าวดีในชีวิตก็คือเราอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายในเรื่องการงานที่เรากำลังทำอยู่
อืม
พอไพ่ใบเนี่ยมันบอกว่างานที่ทำอยู่อะสบายจนเกินไปแล้วก็หรือในบางกรณีนะอาจจะหมายถึงแบบว่าไม่ค่อยมีงานเข้ามาให้ทำอะไรประมาณเนี้ยเลยแบบว่ามีเวลาว่างเยอะจนรู้สึกเบื่อ ซึ่งแบบว่าหากเป็นแบบเนี้ยนานๆไปอ่ะอาจจะหมดความกระตือรือร้นในการทำงานอะไรประมาณนี้แล้วก็ลองคุยกับพี่หรือคุยกับใครก็ได้แบบว่ามีงานอะไรให้ทำเพิ่มไหมหรือมันอาจจะได้ช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นได้แต่ถ้าแบบว่ากำลังอยากหาอะไรใหม่ๆทำก็ต้องรอจังหวะก่อนนะเพราะว่าถ้าดูจากตอนนี้แล้วจังหวะตรงนั้นยังไม่โอเคเท่าไหร่แล้วก็
อืม
ถ้าหากว่าคิดหางานเอาดาบหน้าก็ระวังระวังด้วยเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่แบบจะว่างว่างงานไปหลายเดือนเลย
อืม
แล้วก็อย่างไรก็ตามเนาะสามารถ อดทนกับช่วงเวลาที่แบบว่ารู้สึกเบื่อตรงเนี้ยไปได้ก็จะบอกได้เลยว่าชีวิตจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอน
อืม เชี่ย ขนลุกจริง
ครับ
ครับ
ครับจบแล้ว
โอ้ มีดูอะไรอีกไหมครับแม่หมอ
สักครู่นะคะแม่หมอรับสายโทรศัพท์อยู่
สาธุเก้าเก้าสาธุเก้าเก้า เอ๊ะแต่ไอเรื่องการดูละเอียดนี่ผมว่าตรงค่อนข้างเยอะนะ ค่อนข้างเยอะเลยแหละ
มาแล้ว
แม่หมอ
มีดูอะไรอีกไหมครับ
เรื่องที่ดูใช่ไหมก็จะเป็นความรักการเรียนแล้วก็การเงินสุขภาพครับ
การเงินสุขภาพ
ถ้าเป็นยอดนิยมก็ความรัก
ไม่ครับไม่อยากดูเรื่องอย่างนี้ครับให้มันเป็นเรื่องของผมเองแล้วกัน
อ๋อโอเคครับ
เอา เอา เอาการเงินกับสุขภาพได้ไหมครับ
คือดูหมดเลยใช่ไหม
หรือว่ามัน เดี๋ยวต้องดูทีละอย่าง
ดูได้ครับดูทีละอย่างก็คือดูเรื่องนี้จบค่อยดูอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย
อ่ะ อ่านได้ครับงั้นการเงินกับสุขภาพครับ
ไม่เอาการเรียนเนาะ
ไม่ครับผมไม่ค่อยอันนี้อยู่แล้วครับ ไม่ค่อยเป็นเด็กเรียนอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวดูเรื่องการเงินให้ก่อนนะครับเหมือนเดิมเลยครับมีไพ่22ใบเรื่องเลขที่ชอบที่สุด
เออเลขที่ชอบที่สุดเหรอ เออเอาเป็นเลข10แล้วกันครับ วันเกิดแม่ผมเลข10เอาเลย
โอเคครับไพ่ใบที่10เรื่องการเงินเนาะ
ครับ
ไพ่ที่ได้ไพ่ใบเดิมเลยครับเทพีแห่งน้ำ แต่ว่าไพ่ใบเนี้ยภาพเป็นเรื่องการเงินเนาะคือระยะเนี้ยก็คือพอจะมีเงินเข้ามาบ้างแต่ว่าไม่ได้มากนักดังนั้นก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปใช้เงินฟุ่มเฟือยจนเกินไปเนาะควรเผื่อแบบว่าเก็บไว้เผื่อฉุกเฉินหน่อยแล้วก็แบบว่าเก็บออมไว้แบบว่าจะดีมากๆเพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรหนักใจในเรื่องการเงินก็แสดงว่า
อ่า
ในช่วงเนี้ยอาจจะแบบว่าถ้ามีเงินเก็บตรงนั้นอะในช่วงเนี้ยถ้าแบบหนักใจอยู่ก็มันก็จะช่วยลดภาระแล้วก็เบาบางลงไปได้บ้างเนาะแต่ถ้าแบบว่าการเก็บเงินก็ยังแบบว่าการเก็บเงินตรงนั้นก็ยังไม่ได้แน่นอนนะว่าแบบว่าภาระตรงนั้นเราจะหมดไหมแต่ถ้าแบบว่าคิดจะลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรนะควรแบบว่ารอเวลาไปก่อนเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เหมาะ แล้วก็ถือว่าเพราะว่าอีกนานอะกว่าจะแบบว่าจะได้กำไรคืนจากที่จะทำตรงนี้นะ แล้วก็เหมือนแบบว่าเรายังมีค่าใช้จ่ายแบบว่าในเรื่องของการต่อเติมบ้านหรือว่าปรับปรุงที่ดินหรืออาศัยอยู่กับใครก็ได้โดยรวมๆเหมือนครอบครัวเรายังมีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้อยู่
อืม
ว่าการเงินก็เลยแบบว่า มันไม่ได้ถือว่าลำบากนะก็คือพอมีพอใช้แต่ก็ขอให้เก็บไว้หน่อยก็ดี
อืม อืม
แล้วก็ หากแบบว่าหากกำลังรอเรื่องข่าวดีอยู่ว่าเงินจะอะไรอย่างเงี้ยก็ทำใจหน่อยอาจจะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ ก็คือแบบถ้าสมมติว่ามีคนกู้ยืมไปอย่างเงี้ยก็คือต้องรอไปก่อน
กู้ยืมเหรอครับ
ประมาณนี้ก็คือถ้าแบบมีคนกู้ยืมเงินอะไรเงี้ยก็เขาอาจจะไม่ได้คืนตรงตามกำหนดแต่ก็ต้องรอไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แหมอันนี้ชัดนะ มีคนกู้ไปยังไม่ได้คืนนะอ๋อโอเคครับ
ครับ
แม่กูปล่อยกู้แล้วด้วยดิเอาละไปครับ
เรื่องต่อไปเรื่องสุขภาพเนาะ
ครับ อันนี้แม่ลอยนะเขาดูใน stream หรือเปล่า
ครับสับไพ่เสร็จแล้วเลือกมาหนึ่งใบ
เอาวันที่หนึ่ง
แป๊บนึงนะ
อ่ะโอเคครับ
อ่ะเหรอคะ
สาธุ99 I going to be at my house by about noon โคตรเหล็กชีพ
ไหวไหมหมอ
มาแล้วครับ
เลขหนึ่งครับ ใครแป๊บนึงไม่ใช่เรื่อง
พ่อมาอีกแล้วแม่เอ้ย อยู่คาสิโนก็มา
มึง มึงทำอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนี่แป๊บนึงแป๊บ
เงียบเงียบเงียบก่อนครับเงียบเงียบก่อนนะครับเงียบเงียบก่อน
อ๋อ
ครับไพ่ที่ได้นะครับเรื่องสุขภาพเนาะเป็นไพ่เทพ เทพจักรพรรดิ ก็คือไพ่ใบนี้จะพูดถึงความเป็นผู้นำความเข้มแข็งอำนาจชัยชนะแล้วก็ความสำเร็จในชีวิตการมีตำแหน่งฐานะได้รับความผิดชอบสูงแล้วก็ความมั่นคงเนาะในระยะนี้ก็ระวังเรื่องความเครียดเนาะความเครียดที่มากจนเกินไปหรือว่าโรคที่เกี่ยวกับศีรษะเช่นไมเกรนปวดหัวหรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ
เฮ้ย อืม อืม
ก็คือมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุน้อยอันนี้ก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะจริงหรือไม่จริง
อืม
แล้วก็ ถ้ารู้สึกเจ็บป่วยหรือไม่สบายอยู่ก็มีท่าทีว่าอาการอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็รวมๆก็ถือว่าแข็งแรงขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะไม่ค่อยมีเรื่องสุขภาพที่แย่ๆให้มาเกี่ยวกับตัวเราอ่ะ
อืม อืม
ก็คือเราเป็นคนที่แข็งแรงสบายดีไม่ค่อยมีเรื่องอะไรมากมายแต่ก็บางเรื่อง
อืม
เรื่องความเครียดอย่างเดียวเลยที่อยากเตือนเนาะอยากไปคิดมากแล้วก็ผ่อนคลายกับชีวิตหน่อยก็จะดี
เอออันนี้ตรงนะ อันนี้ตรงมาก อุ้ยอันนี้ตรงนะตรงมากเลยนะ
ครับ
เอ้ยอันนี้ตรงนะครับนี่ แต่รวมๆผมว่าตรงเยอะเลยนะครับ
ครับ
แม่นแม่นมากครับแม่นมากครับแม่หมอเท่าไหร่ครับทั้งหมด
ก็ดูละเอียด50,000ใช่ไหมครับแล้วก็ ดูไปสามเรื่องความรักสุขภาพการเงิน
<laughs> ทำไมมันเยอะอย่างนั้นนะ
เอา แค่70,000พอครับ
<laughs> กูไม่ได้ถามราคาก่อนดูดิวะ เออแม่หมอเรียกอะไรครับ
422ค่ะ
ติป10,000ครับแม่หมอ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ผมครับผมครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ไว้เดี๋ยวมาดูต่อครับเดี๋ยวมาดูต่อครับ
ถ้าจะดูเว้นไว้สัก3-4 วันค่อยมาดูใหม่นะ
ได้ครับได้ครับ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เปิดสำนักดอกป่ะพี่
พี่มีคนบอกว่ารอหนูอยู่กะลาดคาสิโนอ่ะ
ใช่เหรอ